สวัสดีมื้อเดียวค่ะพี่น้องบ่ได้เอาอัน ไม้มาค่ะบ่ได้เอาไม้มือถือมาเนาะ เข้าป่ามื้อนี้เข้าป่าเงินแสนค่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งป่าเนาะค่ะเนาะ ป่าเงินแสนค่ะ มื้อนี้มีโอกาส ลอยมายามมื้อเช้าๆมาเก็บก่อนสิสิไปเฮ็ดงานพิเศษ มาเบิ่งกันค่ะ มันดกส่ำใด นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ หน่วยใหญ่ใหญ่มองนี่บันที่นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีแต่ว่าหน่วยใหญ่ๆเอาโหลดพูนพูน หลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะ หลายแห้ง นี่ค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิให้เบิ่งพวก ดกมากลูกใหญ่ด้วยนะคะ นี่ก็คืออาวุธของเฮาพี่น้อง อาวุธนี่เฮาจะตักตักซ้อนเข้าไปจังซี่หน่วยมันก็จะรูดออกมาพี่น้องก็จะมีใบบ้างอิหยังบ้างเนาะ แต่ว่าอันเฮาก็จะไปทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะตักแบบนี้นะคะ ก็จะส่วนไปหน่วยมันก็จะรุดเข้ามาในกระบะของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง คือแบบว่า มันคือเป็นเงินที่อยู่ในป่าที่เราไม่ต้องเสียภาษีนะคะ ถังละห้าสิบยูโรก็คือได้ห้าสิบยูโรค่ะไม่มีการหักภาษีเกิดขึ้นนะคะ เงินอยู่ในป่าค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเทใส่กระคุให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่อันนี้ได้ไปแล้วกระบอกนึง <laughs> นี่จ้ะ เขาก็จะใส่จังสี่เสร็จแล้วเขาก็ไปถึงบ้านเขาก็ไปทำความสะอาดเนาะค่ะพี่น้องนี่จ้ะ บ่ยากพี่น้อง เงินพี่น้องเงินบ่ยากดอกสำหรับพิการเนาะ มาเบิ่งกันค่ะมื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใด ให้พี่น้องเบิ่งว่าต้นนี่ ใบมันจะออกสีแดงๆเนาะค่ะเนาะใบมันจะออกสีแดงๆมันอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์แต่ว่า เฮาก็บ่รู้ว่ามันแม่นบ่แม่นเนาะแต่ว่า หน่วยนี่ดกคักพี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ ต้นนี่ พันธุ์พันธุ์น่าจะพันธุ์ บอกบอกบ่ถือว่ามันเป็นหยังจากอันแดงเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งแล้วแถวนี้ก็ป่าต้นแดงทั้งนั้นแล้วก็ดกมากจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ให้เบิ่งเนาะ นี่หน่วยก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องอืม ยิ้มเบิ่ง นี่ค่ะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งดู เบิ่ง เบิ่งต้นนี่พี่น้อง หน่วยงามงามนวลอุบหุบอยู่พี่น้อง ดกดกป่านี่อ้าเบิ่งป่าเงินแสนบ่อยากสิคุยเนาะพี่น้องเนาะ ว้าพุ่นน่ะเบิ่ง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  ว้ายสะโออันเด้นี่พี่น้องนี่ พุ่น ป่ามันกว้างใหญ่ไพศาลพี่น้องเบิ่ง พุ่น ป่ากว้างใหญ่ไพศาล แถมมาเจอแบบหน่วยใหญ่ๆแบบนี้ก็บ่อยากสิเว้าแล้วจ้ะเบิ่งเบิ่งต้นนี้น้ำพี่น้อง ว้ายเพีย นวลอุบหุบอยู่พี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ แนวตักเฮาก็สิส่วนขึ้นไปจังสิ หน่วยมันก็สิแล่นตกแลกลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้อง แต่จริงๆแล้วเฮาต้องเอามือหนึ่งจับ จับต้นมันนะโหบใส่กันแล้วก็ ตัก มันก็สิได้ไวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะทำความสะอาดกันแล้วก็จะเอาไปส่งก็จะได้เงินนะคะทุกคน